สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้นะครับเนาะ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะ พร้อมกับน้องหลาครับมาเกาลูกเคียงงัวไห้ย่ามคำเนาะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศย่ามคำอยู่คอกอยู่ฟาร์มของเราเนาะครับเนาะ กำลังสิ ป้อนเหยื่อป้อน ป้อนเหยื่อป้อนข้าวงัวเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็เลยสิพามาเบิง ดารารับเชิญตัวใหม่นะครับเนาะ คู่หูดูโอ แม่ลูกตัวเมีย ผมมาไว้ต้อนรับแขกเนาะครับเนาะนี่ น้องยังครับน้องละ นอนฟังเพลงอยู่วงหนึ่งนี่ไหมนี่เพลง โอ้ย สุดยอด สุดยอดความงามสุดยอดของเหลี่ยมโตเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นทายาทวีโก้เลยครับเด้อ วีโก้ เหลี่ยมตนเหลี่ยมโต สุดยอดครับผุนแม่เพิ่น แดงจึงพึ่งอยู่พุ่นครับพุ่นแม่เพิ่น แม่กับบอธรรมดา ลูกกับบอธรรมดาครับ <coughs> ทายาทวีโก้วีโก้จักล้านอยู่ฮึ เอิ้น ผมก็จำบ่ได้ว่าจักล้านหลง <laughs> แต่หูแต่ว่าน้อยๆนี่มันได้พอมันมากเกือบเบิดเลยครับบางเดียว เหลี่ยมตนเหลี่ยมโต แข้งขา <laughs> นี่ครับ กำลังถึงไม่เกามือแรกเลยครับนี่ มันละว่ามานอนฟังเพลงอยู่นี่ฮอตบาย นะครับเบิ่งดีๆเบิ่งคักๆ นี่ครับแม่เพิ่นนะครับเด้อ แต่แม่ก็กินขาดแล้วพี่น้อง สุดยอดครับแต่แม่นี่ก็กินขาดแล้ว ลูกตัวที่สองนะครับเด้อนี่ ลูกตัวที่สองครับเพิ่งได้ เดือนกว่า สุดยอดครับ เปิดบ่ ผมนี่ก็เปิดอยู่นะครับเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ แม่ลูกแดงๆทายาทวีโก้ ไปเบิ่งไปไว้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะเหลี่ยมตนเหลี่ยมโตดีๆแบบนี้หายากครับ เฮาก็เปิดในราคา 159,000เด้อพี่น้องเด้อ อีสานส่งให้ฟรีทุกจังหวัดครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็โทรหาผมครับนี่ไปหาแม่บ้างลูก ไป โอ้ยแม่เพิ่น งัวพวมแต่เดือนเดียวครับพี่น้องนี่เบิ่ง เพิ่งเดือนเดียวเลยนะครับนี่ ติดไม้เก่าแล้วล่ะ เอาไม้เก่ามาไหม 159,000เด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้ แม่ลูกสวยๆครับนี่เบิ่งแม่เพิ่น สุดยอดแม่บอกแม่พันธุ์อีกหนึ่งโตครับ เครื่องโบส ชัดๆเจนๆ เหลี่ยมโตเหลี่ยมโตบ่ต้องเว้าถึงครับเบิ่งเดียว สี่เหลี่ยมหนอกตั้งกันตะงาน โคมนี่ครับบ่ได้ตั้งชื่อให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากเอาไปตั้งชื่อกะ โทรหาผมครับ 062-268-0039 เนาะครับเนาะ เอาไปเพาะพันธุ์เอาไป เลี้ยงไว้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะเบิ่งเนี่ยแม่เพิ่นสุดยอดพี่น้องเบิ่ง โอ้ย สุดยอดของแม่พันธุ์ อีกหนึ่งโคมเหรอครับก็ว่าได้พี่น้อง นี่ครับ เห็นยังครับทายาทวีโก้นี่ครับนี่ วีโก้อยู่ไสอยู่โชคเนรมิตแม่นบ่น้องละของเสี่ยตูเนาะ นี่ครับการจ่ายลูกสุดยอดครับ <coughs> นี่จ้ะ ขวัญจับงามครับ หลังแตกนี่ขนาดเพิ่งเดือนเดียวนะครับนี่ พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับ159,000นะครับเด้อ159,000อีสานส่งให้ครับ วัคซีนลัมปีฉีดเรียบร้อย แม่เพื่อนนี่สูง150บวกเลยครับเด้อความเลึกความหนาเรื่องเม็ดสีบ่ต้องห่วงครับ มาเต็ม เครื่องโบส นี่ลูกเพิ่น ทายาทวีโก้ สุดยอดครับ วันซอน บ่อยากตั้งชื่อให้นะ โอเคนะพี่น้องเนาะทบทวนกันอีกเทื่อครับกับบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเปิดหรอกครับว่าสิพามาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำในคอกในฟาร์มเนาะครับเนาะ พอดี เพิ่นมาสอเลาะก็เลยเปิดให้เพิ่นเนี่ย159,000แม่ลูกตัวเมียทายาทวีโก้ด้วยครับเด้อแต่แม่นี่ก็ เป็นแสนกว่าล่ะครับพี่น้องเบิ่งเด้อลูกใหญ่ขึ้นก็แสนกว่าอีก บ่มีหม่องที่ขาดดอกครับถ้าแม่นเอาไปก็ได้ สำหรับผู้ที่ไปต่อ ก็เลี้ยงอีกจักหน่อยก็ได้ต่อครับ แต่สำหรับผู้ใดที่เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ก็ ต่อได้เลย นี่ครับเบิ่งบรรยากาศในคอกในฟาร์มนะครับเนาะ นี่ตัวนี้ก็สีออกลูกอยู่ครับนี่ มันรุ่น น้องชมพู่สีออกลูก งัวโคมในคอกในฟาร์มเขามีหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็โคมนี่ก็โคม นี่ก็โคมนี่ก็โคมนี่ก็โคมมีหกโคมไหมพี่น้องพี่น้องท่านใดอยากมาเบิ่งตัวจริงเนาะครับเนาะ เข้ามาพิกัดบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ มาเบิ่งครับมีสองคอกเลยครับเนาะ สองฝั่งทางเนาะครับเนาะ ฝั่งนี้สิเป็นงัวโคมเบิดเลยครับทุกช่องเลย ทางนี้ก็สิเป็นงัวเดียว โอเคเนาะครับเนาะสรุปกันอีกเทื่อนึงครับ แม่ลูกโตเมียทายาทวีโก้เนาะครับเนาะงามๆแม่ใหญ่ๆแดงๆเข้มๆ จ่ายลูกงามๆขันเทพ159,000อีสานทรงไห้เนาะครับเนาะ พิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ พี่น้องท่านใดอยากมาเบิ่งมาชมกะ โทรหาผมด้วยครับเด้อ 0622680039 ยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะ เป็นหยัง เจ้าไปเกาให้ลูกสาวเจ้ามันไปนอนเครียดแล้วพุ่น
นี่ไงมันฟังเพิ่น
มาลุกลุกขึ้นเร็ว ลุกเร็ว โอเคเนาะครับเนาะมื้อนี้ผมกะสิขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ